Good morning Monday สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะคะทุกๆคน วันนี้ปูก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ก็น่าจะเย็นพรุ่งนี้ อันนี้เราก็ให้ดูส้มตำในงานที่เรามีงาน Halloween party กันวันศุกร์ วันเสาร์สิ วันเสาร์นะคะ คือ ปูก็ทำมันเป็น slow motion นะคะ ทุกคนจะได้พูดได้ เพราะว่าปูไม่ค่อยสบาย ไม่ได้ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปแขกเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ดูว่าอาหารมีอะไรมั่ง ตอนนี้อาการปูก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ยังไออยู่ ไม่เจ็บคอแล้ว คิดว่าปลายอาทิตย์ก็น่าจะร้องเพลงให้ฟังกันได้แล้วมั้งค่ะ คิดว่านะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ลูกปูก็ยังไม่หายดี วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดให้ฟัง คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ไลฟ์สดไม่ทำอะไรเลย เวลามันก็ลดลงลดลง ปูก็ปวดหัวเหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เวลาไลฟ์สดยังเข้ามาช่วยปูดูนะคะ ตอนนี้ก็คงต้องปล่อยไปก่อน เพราะว่าไม่สบายเนาะ ทุกอย่างมันก็ไม่สบายทั้งบ้าน มันก็เลยทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ก็เลยไปปล่อยช่างมันไปก่อน เดี๋ยวก็ค่อยลองใหม่นะ สู้ใหม่ทุกคน อาหารเราก็มีอะไรบ้างคะ ส้มตำ กุ้งอบ โอ้ย มีหลายอย่างมากเลยทุกคน มีขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทิใต้ แล้วก็มีกิมจิ มีอะไรนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ก็สลัดอะไรนะคะทุกคน ก็คนแขกไม่เยอะค่ะ มีประมาณ 10 กว่าคน คนไทยก็เป็น 10 แหละ ก็ฝรั่งไม่เท่าไหร่ นอกนั้นก็เด็กฝรั่งที่โรงเรียนลูกนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายหรอก เพราะว่าเขาไม่ชอบถ่ายรูปกันนะคะทุกคน เราก็ถ่ายแต่อาหารไปแล้วกัน แล้วก็จะมีรูปปูให้ดูหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้ปูก็ทำเองนะคะ ยำปลาหมึก แซ่บเวอร์ค่ะ แต่กว่าแขกจะมาก็ขายเครื่องแล้ว เพราะว่ากว่าปูจะแต่งหน้าเสร็จกว่าจะอะไร แล้วสรุปแล้วก็คอนแทคเลนส์อะไรก็ไม่ได้ใส่หรอกค่ะทุกคน ก็ต้องมาช่วยแม่บ้านจัดนู่นจัดนี่นะคะ กว่าเพื่อนจะมา ขนาดแม่บ้านทั้ง 3 คนนะ เราก็ไม่ได้ถ่ายเขาหรอก ก็มียำนะคะ ยำปลาหมึก ส้มตำนะคะทุกคน นี่ ส้มตำปูม้านะคะ แต่ปูก็กินอะไรก็ไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่ เพราะว่ากินยาเยอะเนาะ ปากก็จะ ลิ้นก็จะกินอะไรเข้าไปก็จะเป็นรสชาติแปลกๆ ไม่อร่อยทั้งนั้นนะคะ ปูเป็นนะ แต่ก็ไม่อยากผอมนะทุกคน ป่วยเป็นอาทิตย์แล้วแต่ไม่ผอมเลย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็ยังไออยู่นิดนึงอะไรเงี้ย อาหารก็ไม่มีอะไรมากมาย นั่นแหละค่ะ แล้วก็นี่ก็มีแกะสลักฟักทองนะคะ ให้ทายว่าฝั่งไหนชนะอ่ะ นี่ โอ้โห ก็นี่นะคะ เขาให้เหมือนรูปที่สุดก็ได้แค่นี้แหละค่ะ มันก็เลยมัวๆหน่อยเพราะว่ามันมืดนะคะทุกคน ก็มีทีมผู้หญิงทีมผู้ชายนะคะ ก็สรุปแล้วก็ กุลวีแกะชนะอีกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทีมผู้หญิงทีมผู้ชาย อันนี้ค่ะ เราก็ต้องจัดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันตรงกับฮาโลวีนเลย มันก็จะเป็นวันธรรมดา ซึ่งวันธรรมดาเด็กๆเขาก็จะไปโรงเรียนกัน มันก็ไม่สะดวกเนาะ ซึ่งปีนี้ก็คนน้อยค่ะ เพราะเด็กก็โตหมดแล้ว เราไม่รู้จะเอาอะไรมาล่อพวกเขาแล้วเนาะ ก็เนี่ยก็มีเหมือนมากินข้าวเหมือนสังสรรค์กันธรรมดา แต่งเป็นผีนิดหน่อย แต่งเป็นผีนี่คือมีปูแต่งอยู่คนเดียวมั้งคนอื่นเขาไม่แต่งกันเลย ขี้เกียจล้าง เครื่องสำอางมันไม่ครบด้วยแหละ ปูก็แต่งไปงั้นแหละสนุกสนานกับเด็กๆ ถ้ามีกาวมีอะไรก็จะแต่งเป็นซอมบี้อยู่ แต่นี่กาวไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเนาะ ไม่ใช่ไม่มีขายนะทุกคน ปูไม่ได้ออกไปซื้อเพราะว่าป่วย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทุกคนค่ะ อาทิตย์หน้าก็น่าจะทำงานได้สบายแล้ว ทำงานที่ชอบ YouTube ที่ชอบนะคะ เดี๋ยวก็จะลองขึ้น StreamYard เองไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ไม่เคยทำสักทีมีแต่ไปขึ้นกับเขานู่นว่าจะขึ้นตอนร้องเพลงได้ล่ะทุกคนเผื่อมีคนมาช่วยร้องเพลงเลยเนาะ ต้องไปเชิญน้องเปิ้ลมาร้องหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปซ้อมรำเลยเพราะว่าลูกไม่ไปโรงเรียน งานก็เข้า จะรำเดือน <laughs> ธันวาต้นเดือนอะไรยังไม่ได้ซ้อมเลย ได้กี่ท่าไม่รู้เนี่ย โอ้ย มันจะขายขี้หน้าเขาแน่เลย คนเยอะแยะไปหมด แต่ก็เนาะทุกคน เราก็สู้นะ เป็นไงอะอันนี้ไม่ใช่ฟักทองที่ลูกสีเหลืองๆสำหรับงานฮาโลวีนนะคะ อันนี้คือหาซื้อไม่ได้แกก็ไปซื้อฟักทองแกงธรรมดาของที่นี่แหละ มาแกะให้ เพราะปูไปหาดูแล้วไม่มี เป็นไงทุกคนว่าอันไหนเหมือนกว่ากัน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ฝั่งขวานี่คือไม่มีหัวนะคะ หัวไปแล้ว ก็ยังไงทุกคนก็รักษาสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว คนก็จะป่วยเยอะปะอยู่ที่นี่ก็อากาศมันชื้นมันแฉะกลางคืนมันก็ป่วยง่าย แล้วยิ่งแต่หายโควิดมานี่ก็ป่วยง่ายค่ะนะคะ ฝากรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ